สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไปฉีดวัคซีนที่เซ็นทรัลอุดรเข็มสองมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เข้าสู่ในการขั้นตอนการลงทะเบียน ถ้าเข็มที่สองเราก็แค่ยื่นบัตรประชาชนเราก็จะได้บัตรคิวเลยนะครับผมนี่ก็เป็นคนที่รอฉีดวัคซีนเหมือนกันนะครับผมคนก็เยอะอยู่นะวันนี้นะแต่อยากบอกเลยว่าระบบจัดการคิวของเขาดีมาก ตัวนี้ก็มีบริการน้ำดื่มให้ฟรีด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งรอคิวครับผมใช้เวลาไม่นานนะครับผมระบบจัดการคิวเขาดีครับผม อันนี้ให้คำชมเชยเลยรอแป๊บเดียวเขาก็เรียกเข้าไปนะฮะตรงนี้ก็ เข้าไปเหมือนจะไปตรวจสอบสิทธิ์อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าของเราก็ฉีดเข็มที่สองแล้วก็จะได้ไม่เกิดไม่ได้ตรวจสอบอะไรมากมายนะครับเสร็จแล้ว พอเราได้ ใบอะไรนะเขาเรียกว่าใบเหมือนแบบ เป็นแบบสอบถามถ้าเป็นเข็มแรกเขาก็จะให้เรากรอกว่าเราแพ้ยาอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เข็มที่สองไม่ต้องกรอกอะไรนะเพียงแค่ใส่ชื่อนะครับผม
ผู้อนุมัติเงิน
ชื่อนามสกุลแล้วก็อายุแค่นั้นเองครับผมสำหรับเข็มที่สองนะ พอกรอกเสร็จแล้วก็มา รอคิวตรงนี้ เพื่อรับวัคซีนได้เลยนะครับผมระบบจัดการคิวดีมากเขาก็จะถือป้ายบอกเลยนะให้มาทางนี้ทางนี้แล้วก็นั่งลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ดีจริงๆแล้วก็ในระหว่างที่เรานั่งรอนะครับก็จะเจอผู้ชายมองผู้ชายไปด้วยผู้ชายเขาก็คอยบอกเลยนะครับผมว่าช่องไหนว่างช่องไหนว่างเขาก็จะบอกให้เราไปนะเราก็ได้มาที่ช่องสิบสี่นะครับผมคุณพยาบาลสาวสวย สวยมากๆเลยครับผมตรงนี้ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะฮะ อ่าในระหว่างที่เรารอเราก็ดื่มน้ำไปด้วยนะครับผมดื่มไปประมาณ สองสาม ขวดเลยแหละอ่าเสร็จแล้วนะครับผมพอเขาตรวจสอบตรงเอกสารตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็มารอฉีดวัคซีนได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ ดีเหมือนกันครับผมก็เขาก็ให้เราเป็นระยะห่างด้วยนะ ตรงนี้ก็มีคิวมีอะไรเรียบร้อยนะครับผมได้ เสร็จแล้วก็มีใบอะไรมาติดที่ตรงหน้าอกนะครับผมว่าฉีดกี่โมงนะฮะควรพักกี่โมงอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
วันนี้เดี๋ยวสังเกตอาการต่อที่ช่องบริการหมายเลขหกเหมือนเดิมนะคะ
โอเคครับ
ถ้ามีอาการผิดปกติอะไรสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เขาได้เลยนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วครับผมฉีดแป๊บเดียวไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะ พอเราฉีดเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งสังเกตอาการดูนะฮะถ้าสมมุติว่ามีอะไรผิดปกติก็จะมีทีมแพทย์นะครับผมมา ดูแลเราอย่าง ดีเลยทีเดียวนะครับผมก็นั่งฟังวิทยากรเขาแนะนำนู่นนี่นั่นไปนะครับผมประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีนี่แหละครับผมไม่นาน เต็มสิบผมให้สิบห้าเลยนะครับผมประทับใจมากๆใครยังไม่ฉีดก็มาฉีดกันเยอะๆนะ นี่บริจาคเงินด้วยไปแล้วบ๊ายบาย